คลิปนี้ยายมองก็สิมาเว้าต่อเรื่องวีซ่าแต่งงานของพ่อใหญ่โรเจอร์เนาะ หลังจากที่เฮาจดทะเบียนแต่งงานกันแล้วเรียบร้อย แล้วก็พ่อใหญ่โรเจอร์บ่สามารถเฮ็ดวีซ่าแต่งงานได้ เนื่องจากว่าเงินเกษียณบ่ถึง 40,000 สำหรับโชว์ หรือสิเลือกโชว์เงินในบัญชี 400,000 บาท ก่อนเฮ็ดวีซ่านี่ต้อง 2 เดือนห้ามถอนก่อนเฮ็ดวีซ่านี่ก็บ่มีจักบาท บัดนี้พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นอยู่ด้วยวีซ่าโควิด ซึ่งสิต้องมาต่อกับ ตม. ทุกๆ 2 เดือน ซึ่งทุกๆ 2 เดือนเฮาก็จ่ายค่าธรรมเนียมในการเฮ็ดวีซ่า 1,900 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนั้นพ่อใหญ่โรเจอร์ก็เฮ็ดงานออนไลน์เนาะ ออนไลน์อยู่ต่างประเทศเด้จ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายมองถามแล้วการที่พ่อใหญ่โรเจอร์สิอยู่ด้วยวีซ่าแต่งงานนี่ สิต้องเฮ็ดงานจากต่างประเทศ ซึ่งบ่ผิด งานออนไลน์จากต่างประเทศ ซึ่งเป็นอิหยังที่ถูกต้อง บ่ผิดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้ามาทำมาค้าขายหรือมารับจ้างเล็กๆ น้อยๆ อิหยังนี่บ่ได้จ้ะพี่น้อง ผิดกฎหมาย ถ้าสิเฮ็ดวีซ่าจากการทำงาน ก็ต้องไปเฮ็ดงานให้ถูกต้องตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ห้างร้านต่างๆ เนาะ ก็สิได้เอกสารมาจากสถานที่ทำงานในการเฮ็ดวีซ่า Work Permit ที่เขาเอิ้นว่าวีซ่าจากการทำงาน พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นก็เฮ็ดงานออนไลน์ ได้สอนหนังสือจ้ะพี่น้อง ทุกๆ เดือนเพิ่นก็สิมีเงินเดือนเข้าเนาะ แต่ว่าก็เป็นจำนวนเงินบ่หลาย บวกลบคูณหารแล้วก็สิอยู่ประมาณ รวมกับเงินเกษียณก็สิพอเฮ็ดวีซ่าก็คือ 40,000 บาทอยู่จ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะ ตม. ก็แจ้งว่า ตากับยาย ต่อไปนี้สิเฮ็ดวีซ่าโควิดบ่ได้เด้อ เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นเตรียมโตเปิดประเทศแล้ว เพิ่นสิบ่มีแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายเด้อ ให้เตรียมโต เตรียมเอกสารทั้งหมดมาเฮ็ดวีซ่าแต่งงาน ยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์ก็เลยรวบรวมเอกสารทั้งหมด แล้วก็แจ้งธนาคารเนาะว่าขอสเตทเมนต์ธนาคารย้อนหลัง 12 เดือน เพื่อหยัง เพื่อยายมองเอามาให้ ตม. ตรวจสอบก่อนว่าบวกรายได้ทั้งเงินเกษียณแล้วก็เงินรายได้จากต่างประเทศนี่ได้ 40,000 บ่ เพิ่นก็ตรวจสอบแล้วก็เพิ่นบอกว่า อุ้ย ได้ 40,000 พอดี พอดี เกินแหน่นิดนึง บัดนี้พอฮอดที่สิเฮ็ดวีซ่าแต่งงานมื้อจริง ยายมองก็เตรียมเอกสารทั้งหมดพร้อมกับสเตทเมนต์ แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนจากธนาคารนั่นแหละจ้ะพี่น้อง ซึ่งบุ๊กแบงก์นั่นสิต้องอัปเดต ณ มื้อที่เฮา มาเฮ็ดวีซ่าเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ส่วนหนังสือรับรองน่ะก็ห้ามเกิน 3 มื้อจ้ะพี่น้อง นั่นละ แล้วก็เลยเอามาเตรียมเอกสารทั้งหมดมาเฮ็ดเนาะ สำหรับผู้ใดที่อยากรู้ว่าเอกสารอิหยัง ยายมองก็โพสต์ไว้อยู่ในหน้าเฟซบุ๊กยายมองอยู่ สามารถไปก๊อปปี้เอาได้เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองอาจสิเว้าอีกคลิปหนึ่งเนาะ เพราะว่าคลิปนี้อาจสิบ่ทัน หลังจากนั้นก็ไป ตม. แล้วก็เฮ็ดวีซ่าแต่งงานจ้ะพี่น้อง บวกกันอยู่หลายรอบจ้ะพี่น้อง บวกไปบวกมามันก็ขาด 40,000 อยู่ ก็เฮ็ดให้ยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์ใจตุ้มๆ ต่อมๆ จ้ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยบวกแล้วบวกอีก บวกใหม่แน่ บวกใหม่ หลังจากนั้นเพิ่นก็ว่า อ่ะ ได้ 40,000 แล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่การันตีเด้อ ว่าสิผ่านบ่ มันต้องรอการตรวจสอบ หลังจากนั้นเพิ่นก็บอกให้เฮากลับบ้าน เพิ่นก็สิบอกว่าได้ผ่านบ่ผ่านก็สิติดต่อไปอีกเด้อ แต่ว่าเพิ่นบ่แจ้งว่ามื้อใด ถ้าผ่านแล้วเพิ่นก็สิมีตำรวจจาก ตม. ไปเยี่ยมบ้านอีกเด้จ้ะพี่น้อง